กนะ มันจะตกอีกเถิบเข้ามา เข้ามา
ยายทำไมนอนทางนั้นล่ะ
ถ้าที่ทำงานแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะให้บาบาดู
จะ
ทำงานแป๊บนึงนะ ดูว่ามันชัดหรือเปล่าเช็คโทรศัพท์ให้หน่อยว่าภาพมันชัดไหมชัดไหมครับ ชัดเนาะเสียงล่ะเสียงชัดไหม อยากเสียงทำอะไร ทำอะไร อยู่ทำอะไร โอเค ครับ บอกบอกให้ปู่สอเอาขวดนมมาให้ด้วยเนาะ ใช่ไหมเจ้าขวดนมเหรอ บาบาเจ้าอะไรครับบอกปู่สอแล้ว
ตัวคุณนุ่ม
เอาขวดนมอะไรอีก
ตัวนุ่ม
ฮะ
ตัวนุ่ม
เอานมอยู่ที่นี่มีนมเปรี้ยวอยู่ไหมนมเปรี้ยว นะบาบาอาบน้ำแล้วครับบาบา
มาบูขอเต็มนมมาให้ด้วย
เออปู่สอเตรียมนมให้บาบาด้วยนะครับ โอเคครับ บาบาอาบน้ำแล้วนะครับ อาบน้ำ นี่ของเล่นไปไหนหมดไม่รู้ กระจายกันหมดแล้วของเล่นบาบา ตัวต่อบาบากระจายกันหมดแล้ว อืม
มามาดูนี่
ไปดูย่าสายทำอะไร
บูนี่เชาบูนี่เชาแล้ว
เอาดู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 ย่าสายทำอะไรน่ะอ่า
บูนี่เชา
ฮะ ปู่นุ่งผ้าอ้อมเป็นเด็กไปแล้วปู่หลงเป็นพ่อเป็นเด็กไปแล้ว นุ่งผ้าอ้อมแล้ว นับหนึ่งถึงสิบนับเป็นภาษาอังกฤษย่าจะให้เล่นให้ดู ยูทูบ เลย
ตัวไม่ว่าใส่พวกกู
นับหนึ่งถึงสิบนะ นับเป็นเอ่อ นับเป็นภาษาอังกฤษน่ะ one ถ้าถ้าถึง ten เมื่อไหร่จะให้ดู YouTube เลยอ้าวนับ one
วัน
ดังๆดัง
วัน
ๆมือด้วยนิ้วมือยกขึ้นมา one one
วัน
two
two three
four
five
ต่อไป six
six
six ยังไง six คือยังไงสอง six แล้วอะไรอีก
eight
eight เว้นแล้วอะไร
eight nine
เฮ้ชายเยอะ
ten
ย่าใครอยู่ ไหนปั่นลองดูดิ
ทำไม่ถึง
ขาไม่ถึงเลยครับ
ขาไม่ถึง
โอ้
มันเป็นไม่ได้ไป
น่า
วันปั่นไม่ไปแล้วขาไม่ถึงนะ ต้องเอาเละๆกว่านี้
เสียดาย
ของของลาอยู่ไหนอะเล็กๆอะ
ของวาวาอยู่ไหนอ่ะ